ครับ สวัสดีครับเมิร์ด4x4นะครับ ศูนย์ติดตั้งช่วงล่างเพื่อความนุ่มนวลบนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 นะครับ คันนี้ก็เป็น PAJERO Sport นะครับ เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ มาอัปเกรดช่วงล่างใหม่นะครับ แก้อาการโยนอาการโคลงนะครับ โดยการติดตั้งโช้คอัพใหม่ 4 ตัวคู่กับสปริงเดิมๆนะครับ โช้คอัพที่ใช้เป็นโช้คอัพแบบ Profender นะครับ เป็นตัวรุ่น ปรับ 4 ระดับกระบอกสีเหลืองนะฮะ ตัวนี้จะปรับนุ่มได้ทั้งหมด 4 ระดับปุ่มปรับตัวนี้ครับสีฟ้าๆนี่นะครับนะฮะ ในราคาหมื่นต้นๆหมื่นเศษๆเองนะครับ เป็นโช้คอัพที่อัปเกรดดีกว่าโช้คอัพเดิมๆที่มาจากโรงงานในราคาเพียงหมื่นต้นๆนะครับ หลายๆท่านก็สอบถามมาราคาหมื่นถูกหมื่นเศษๆมีไหมมีครับเราก็จำหน่ายทั้งสินค้าบ้านเราแล้วก็สินค้านำเข้านะครับ มีราคาหมื่นเศษๆนะครับสำหรับยุคเศรษฐกิจแบบนี้เราก็มีจำหน่ายนะครับ สังเกตว่าโช้คอัพตัวนี้เนี่ยครับกระบอกมันใหญ่นะครับ นะฮะ ก็ระบายความร้อนได้ดีกว่าของเดิมนะครับ นะฮะเนี่ยของเดิมกระบอกเล็ก ๆ เอง เดี๋ยวเราเทียบให้ดู นะครับของเดิมจะกระบอกเล็กกว่านะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ของตัว Profender ขนาดก็จะใหญ่กว่านะครับ ก็ช่วยระบายความร้อนได้ดีกว่า ก็ทำให้ ช่วงล่างเกาะถนนดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ นั่งสบายกว่าเดิมนะครับ แต่จะไปเทียบคุณภาพโช้คเกรดสูงๆก็คงไม่ได้นะครับ ก็ตามราคานะครับ นี่คือตัวโช้คอัพ Profender นะครับ ตัวนี้เป็นโช้คอัพแบบ แก๊สผสมน้ำมันนะครับ เป็นแก๊สผสมน้ำมันปรับได้ทั้งหมด 4 ระดับนะครับ นะฮะสินค้ารับประกัน 1 ปีนะครับ ใครที่อยากอัปเกรดช่วงล่างใหม่นะครับ ในราคาแบบงบไม่แพงนะครับ หลักหมื่นนิดๆนะฮะ13,000 กว่าบาทนะครับ มาที่เมิร์ด4x4แล้วก็มีสินค้าพร้อมจำหน่ายและติดตั้งเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะสินค้าระดับไหนราคาไหนเรามีพร้อมจำหน่ายนะครับ เรามีพร้อมให้บริการนะครับ นี่คือตัว PAJERO Sport ครับ ที่จะมาอัปเกรดช่วงล่างใหม่ ที่เมิร์ด4x4นะครับ โดยการติดตั้งตัวโช้คอัพตัว Profender ปรับ 4 ระดับครับผมครับ ครับตอนนี้ด้านหน้า PAJERO Sport นะครับ ทีมช่างก็เริ่มลงมือประกอบนะครับ ตัวโช้คอัพ Profender นะครับ ตัวกระบอกสีเหลืองปรับ 4 ระดับนะครับ แก๊สผสมน้ำมันนะครับ ติดตั้งคู่กับสปริงเดิมๆนะครับ นี่คือปุ่มปรับอยู่ด้านล่างเนี่ยนะครับ ตัวนี้เป็นโช้คอัพขนาดกระบอกที่ใหญ่กว่า ของเดิมที่มาจากโรงงานนะครับ ก็ช่วยระบายความร้อนนะครับ สามารถแก้อาการโยนอาการโคลงได้นะครับ อย่าอัปเกรดช่วงล่างในราคาแบบประหยัดประหยัดนะครับ หลักหมื่นเศษๆนะครับ ทางร้านเมิร์ดเราก็มีสินค้าพร้อมที่จะจำหน่ายนะครับ นี่คือตัวโช้ค Profender นะครับ แก๊สผสมน้ำมันปรับ 4 ระดับนะครับ ที่จะติดตั้งในรถ Pajero Sport นะครับ เรามีจำหน่ายสินค้าหลากหลายราคาหลายเกรดนะครับ นี่คือตัว Profender นะครับ มีจำหน่ายสำหรับรถทุกยี่ห้อนะครับ เป็นพวก Fortuner อะไรก็มีนะครับ Ford หรือกระบะต่างๆ พวก Revo หรือว่า Triton หรือว่า Ford อะไรก็มีจำหน่ายนะครับ อย่าลืมนะครับ นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆเมิร์ส4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 นะครับ เรามีชุดช่วงล่างหลากหลายให้คุณได้เลือกนะครับ จะเอาของถูกๆก็มีของแพงๆก็มีนะครับ คันนี้ในยุคแบบนี้นะครับ ราคาหมื่นเศษๆแล้วก็มีจำหน่ายนะครับ จ่ายเพียง 30,000 เศษๆนะครับโช้คอัพหน้าหลังทั้งหมด 4 ตัวของ Profender ครับผมครับ ครับด้านหน้า Pajero Sport ครับ หลังจากทีมช่างลงมือประกอบตัวโช้คอัพพร้อมสปริงนะครับ ก็จะลงมือติดตั้งตัวโช้คอัพตัว Profender นะครับ ปรับ 4 ระดับนะครับ แก๊สผสมน้ำมันนะครับ นี่คือปุ่มปรับนุ่มหมด 4 ระดับนะครับ ในรถ Pajero Sport นะครับ ตัวนี้คือเป็นโช้คแบบแก๊สผสมน้ำมันขนาดกระบอกใหญ่นะครับ ช่วยทำให้สมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่งลดอาการเหวี่ยงการโคลงนะครับนึกถึงช่วงล่างนุ่มก็อย่าลืมครับเมิร์ส4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 นะครับ นี่คือตัว Pajero Sport นะครับ ที่มาอัปเกรดช่วงล่างโดยการติดตั้งตัวอัพตัว Profender นะครับ ปรับ 4 ระดับหน้าหลังนะครับ ในราคาเพียง 13,000 เศษๆนะครับ เรามีชุดช่วงล่างหลากหลายให้คุณเลือกนะครับ Profender ปรับ 4 ระดับในรถ Pajero Sport ครับ สนใจอย่าลืมนะครับ ติดต่อเมิร์ส4x4 นะครับ บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 นะครับ เบอร์โทร 0816655685 ครับผมครับ ครับ นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆ ก็อย่าลืมนะครับเมิร์ส4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 นะครับ ด้านหลังตัว Pajero Sport นะครับ ติดตั้งโช้คอัพตัว Profender ตัวนี้นะครับ แก๊สผสมน้ำมันปรับนุ่มทั้งหมดนะครับ 4 ระดับนะครับ นี่คือตัวโช้คอัพหลังนะครับ ปรับ 4 ระดับสังเกตนะครับ ขนาดกระบอกใหญ่กว่าของเดิมนะครับโช้ค Profender ตัวนี้เป็นแบบแก๊สนะครับ ก็สามารถระบายความร้อนนะครับ เวลาเราวิ่งไกลๆ ก็ยังแก้การโยนอาการโคลงการเข้าโค้งอะไรต่างๆนะครับ ก็ดีกว่าของเดิมแน่นอนนะครับ เพราะโช้คอัพกระบอกใหญ่ก็สามารถซับแรงดีดของสปริงได้ดีกว่าของเดิมนะครับ ตัวนี้จ่ายเพียงหมื่นเศษๆนะครับ 13,000 กว่าบาทหน้าหลังนะครับ เป็นโช้คอัพ Profender แบบแก๊สผสมน้ำมันนะครับ ปรับนุ่มทั้งหมด 4 ระดับนะครับ ที่เราจะทำการติดตั้งนะครับ ในรถ Pajero Sport คันนี้นะครับ อยากอัปเกรดช่วงล่างนะครับให้นุ่มๆนะครับนั่งสบายนะครับให้แตกต่างจากช่วงล่างเดิมๆที่มาจากโรงงานนะครับ เรามีชุดช่วงล่างหลากหลายรูปแบบนะครับหลากหลายราคาให้คุณได้เลือกนะครับ นี่คือตัว Profender ตัว แก๊สปรับ4ระดับนะครับ Profender ก็มีหลายเกรดนะครับเป็น monotube ก็มีนะครับราคา 17,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้เป็นตัวกลางๆนะครับ นะฮะ ตัวล่างสุดก็ 3,000 เอ้ย 6,000 กว่าบาทก็มีของ Profender นะครับเป็นตัวน้ำมันนะครับตัวนี้เป็นแก๊สผสมน้ำมันแต่ปรับนุ่มทั้งหมด4ระดับนะครับ สินค้ารับประกัน1ปีครับ Profender นะครับ นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆก็อย่าลืมนะครับ เมิร์4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่7ครับผมครับ เรามีชุดช่วงล่างหลากหลายให้ท่านได้เลือกใช้นะครับ ตามงบตาม ค่าใช้จ่ายที่ลูกค้าแต่ละคนนะครับต้องการนะครับ ชุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สำหรับตัวโช้คอัพ Profender นะครับในราคาแบบประหยัดประหยัดนะครับ นุ่มหนึบกว่าเดิมแน่นอนครับผมครับ ตอนนี้กำลังติดตั้งอยู่นะฮะด้านหลังนะครับ ครับด้านหลัง Pajero Sport นะครับทีมช่างก็เริ่มลงมือติดตั้งตัวโช้คอัพตัว Profender ปรับ4ระดับนะครับนี่คือปุ่มปรับนะครับ4ระดับนะครับ ติดตั้งคู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงานนะครับ นี่คือโช้คอัพตัว Profender แก๊สผสมน้ำมันนะครับ ที่ช่วยลดอาการโคลงอาการโยนนะครับในรถปาเจโร่ได้นะครับนอกจากนี้ก็ทำให้ช่วงล่างนุ่มนิ่งกว่าเดิมนะครับ เป็นการอัปเกรดในราคาที่ไม่แพงมากครับ นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆก็อย่าลืมนะครับเมื่อ 4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 นะครับเรามีชุดช่วงล่างหลากหลายให้คุณได้เลือกใช้นะครับ นี่คือตัว Pajero Sport นะครับที่มาอัปเกรดด้วยโช้คอัพ Profender หน้าหลังนะครับในราคาเพียง 13,000 เศษๆครับผมครับ สนใจติดต่อนะครับ 081-665-5685 นะครับ เมิร์ด 4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 ครับ